ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปหาเด็กหญิงโมโม่นะคะ ไป ไปเร็ว ซูโม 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 โม ไปเร็ว ไปเร็ว ซูโม ซูโม ไม่ดีดเลยว่ะ ไม่ดีดเลยว่ะ โมไม่ดีดเลยว่ะ ฮะ โมไม่ดีดเลย แผลหลุด แผลหลุด ไปดูดิ ไปดูแมวดิ ไป ดูแมว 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 ดูแมวดิ
สวัสดี สวัสดีเจ้าแมวน้อย สามตัวเลย สวัสดี สวัสดีเจ้าแมวน้อย สวัสดีเจ้าแมวอ้วน สวัสดี สวัสดี
จีมาดูแมวดิ นี่นะดูดิ <laughs> จีเห็นแมวหรือเปล่า เห็นแมวอ้วนหรือเปล่า แมวอ้วน
จีคืออยากกินแมวแต่วะ แมวอยู่ไหนวะ
นี่ไง มาทางนี้ มาดูทางนี้ นี่ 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 ดู อ่ะ ดูทีเนี้ย เงยหน้าขึ้นไป เงยหน้าขึ้นไป เออ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง โอ๊ย พานายข้าวจี่มาเดินเล่น ไปหาน้องโมโม่มานะครับ ไปหาเด็กหญิงซูโม่มา พาเดินทั่วบริเวณร้าน ตอนเย็นๆ <laughs> เอามาได้ตัวเดียวนะครับ ถ้าเอาพี่แผนมาด้วย สงสัยน่าจะได้ลากป๊าป๊าไป ดุกดุย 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 ไปหาน้องซูโม่มา ถึงบ้านแล้วไป บ้านของน้องโมโม่อยู่ฝั่งโน้นนะคะบ้านของพี่จีอยู่ฝั่งนี้ อยู่ในบริเวณรั้วเดียวกัน ไป เข้าบ้านกัน